สวัสดีครับผม มาพบกันนะครับผม ใน ภาคที่สองนะครับ การหาพื้นที่ผิวและปริมาตร ในคลิปนี้คุณครูจะพูดถึงการหาพื้นที่ผิวของปริซึมฐานสามเหลี่ยมเพียงอย่างเดียวนะครับ นี่นะคุณครูพูดถึงปริซึมฐานสามเหลี่ยมอย่างเดียวเลยไม่พูดถึงอย่างอื่นเลย เอาเฉพาะการหาพื้นที่ผิวของปริซึมฐานสามเหลี่ยม อันดับแรกเราต้องมาดูองค์ประกอบของปริซึมฐานสามเหลี่ยมก่อนมันเป็นยังไง อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของปริซึมฐานสามเหลี่ยมนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าปริซึมอ่า ปริซึมจะมีหน้าตัดสองหน้านี่นะตรงนี้เราจะเรียกว่าหน้าตัด มันจะมีอยู่สองหน้า ซึ่งไอ้สองหน้าเนี่ยถ้ามองตรงๆเนี่ยมันจะขนานกันอยู่ นี่นะ นี่ด้านนี้กับด้านนี้นี่มันจะขนานกันอยู่ เราลักษณะนี้เราจะเรียกมันว่าปริปริซึม ทีนี้ทำไมถึงเรียกว่าฐาน สามเหลี่ยมก็เพราะไอ้ไอ้หน้ามันเนี่ย มันเป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม ก็เลยเรียกว่าฐานสามเหลี่ยม แล้วทีนี้ บางบางครั้งก็เรียกไอ้ตรงนี้ว่าหน้าตัดบางครั้งก็เรียกว่าฐานทำไม ในลักษณะสมมุติว่าคุณครูตั้งมันอยู่อย่างนี้เนาะเห็นไหม พื้นด้านล่างตรงเนี้ย มันเป็นฐานใช่ไหมที่มันวางมันตั้งอยู่เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นฐาน ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยเป็นหน้าตัด ถ้าคุณครูพลิกมันล่ะกลับด้านมัน เมื่อกี้ไอ้หน้าตัดข้างบนมันกลับไปเป็นฐานนี่เนี่ย ไอ้เคยที่เป็นฐานก็มาเป็นหน้าตัดเห็นไหม ว่ามันมีขนาดที่เท่ากันอ่าก็เลยเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานตรงนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ เนี่ยเราจะเรียกมันว่าด้านข้างถ้ามองดูจากในภาพจะเป็นแบบนี้นะ ถามว่ามันเป็นฐานสามเหลี่ยมใช่ไหมหรือหน้าตัดสามเหลี่ยมมันก็จะมีด้านข้างอยู่สามด้านอันนี้ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามคุณครูคุณครูจะเขียนใส่ตรงนี้เลยนะ คุณครูจะเขียนว่าหน้าตัดเห็นไหม คุณครูเขียนใส่เลยอันนี้หน้าตัด อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัด ให้เราเข้าใจนะครับหน้าตัดจะเรียกว่าฐานก็ได้นะ เห็นไหมมีหน้าตัดอยู่สองหน้า อันนี้จะเรียกว่า ข้างด้านข้าง ด้านข้าง คุณครูให้ไปเลยด้านข้างที่หนึ่ง ถ้าหมุนมา อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างที่สอง ถ้าหมุนมาอันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างที่สาม ถ้าหมุนมาเอาก็กลับมาด้านข้างที่หนึ่งอ่าจะสังเกตว่าหน้าตัดมันเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม อ่ามันก็จะมีด้านข้างอยู่สามด้านนั่นเอง ทีนี้ ถ้าเราจะมาหาพื้นที่ผิวเราจะทำยังไง พื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ไอ้ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยไอ้ตรงด้านข้างทั้งหมดเนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดเราก็เราก็คลี่มันออกซะเพราะว่าอันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือผิวใช่ไหม คุณครูก็จะใช้กรรไกร ตัดมัน อ่า คุณครูสิสต็อปเลี้ยวเด้อ อ่าต่อนะครับเนี่ยคุณครูตัดมันออกมาแล้วเห็นไหม มันก็จะมีหน้าตัดอยู่ สองหน้าตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีด้านข้างอยู่สามด้านอ่า คุณครูตัดมันไม่เรียงตัวเลขเนาะหน้าตัดสองหน้าด้านข้างอยู่สามด้าน ถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวไอเนี่ยแหละก็คือหาไอทั้งหมดเนี่ยแหละเนี่ย ด้านข้างทั้งหมดเนี่ยกับหน้าตัดไอสองหน้าเนี่ย มันก็เลยได้สูตรมาว่า เนี่ย พื้นที่ผิว ของปริซึมเท่ากับ พื้นที่ผิวข้างทั้งหมดเห็นบ่พื้นที่ผิวข้างตรงไหนนี่เลย เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยอันนี้คือพื้นที่ผิวข้างเพราะเราเรียกมันว่าด้านข้างเนาะ เอามาบวกกับ พื้นที่หน้าตัด สองหน้านี้ รวมกันเห็นบ่สองหน้านี้รวมกัน อ่า หรือ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม อ่ารูปที่หนึ่ง สอง สามรวมกันรูปหนึ่งรูปสองรูปสามรวมกันอ่า บวกกับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม หัวท้ายรวมกันอันนี้หัวกับท้ายเนาะ อ่ารวมกันมันก็คือพื้นที่ที่คุณครูคลี่มันออกมานี่แหละ นะ โอเคนะครับ คุณครูก็จะมีสูตรในการจำง่ายๆดีแบบนี้ อันนี้นี่เป็นสูตรที่คุณครูจำง่ายๆเลยนี่ปั๊บ พื้นที่ผิว ของปริซึมเท่ากับสองคูณพื้นที่ฐาน เพราะว่าไอ้ฐานกับหน้าตัดนี่มันเท่ากันใช่ไหมบางทีก็เรียกว่าฐานบางทีก็เรียกว่าหน้าตัดมันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันเราก็หาแค่ด้านเดียว แล้วคูณด้วยสองเราก็จะได้เป็นสองด้านใช่ไหมล่ะ ก็จะได้เป็นสองคูณพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ด้านข้างทั้งหมดด้านข้างทั้งหมดก็คือนี่เลยด้านข้างทั้งหมดนี่เลย อ่ะ โอเคไหมครับ ต่อไปมาดู ตัวอย่าง นะตัวอย่างจงแสดงวิธีหาพื้นที่ผิว ของปริซึมฐานสามเหลี่ยมต่อไปนี้ อันนี้เป็นปริซึมนะฐานสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วย ถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวมันคุณครูแนะนำว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดให้เราวาดภาพคลี่มันออกมาก่อน มันมีด้านข้างกี่ด้าน สามด้านเนาะ เราก็เขียนไปเลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี่นี่วาดคล้ายๆกับอันที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นี่เห็นไหม มันจะได้มองแบบชัดเจนนะ อ่ะ แล้วก็ให้ซะ อ่า ตรง ตรงนี้เป็นด้านที่หนึ่ง อ่า ตรงข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้เป็นด้านที่สอง ไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้เป็นด้านที่สามเนาะ แล้วก็เขียนไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วมันก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม เออ ขอไปรูปสามเหลี่ยม มุมฉากเนาะ มุมฉาก ต่อไปถ้าเราจะมาหาพื้นที่ผิวก็หาพื้นที่ตรงนี้ เราลองมาดูว่าเรามีอะไรบ้าง อ่า อันดับแรกเอารูปที่หนึ่งก่อน รูปที่หนึ่ง ความสูง ความเนี่ย ความยาวตรงเนี้ย ก็สิบสอง เนี่ย ตรงนี้นะ ยาวสิบสอง มันเท่ากันหมดใช่ไหมล่ะ อ่า ทั้งหมดเลย มันเท่ากันมาหมดเลย สิบสอง ต่อไป ด้านฝั่งนี้ อ่า ถ้าเอาด้านนี้ประกบมันจะเป็นหน้า หน้าสองใช่ไหมล่ะ ด้านข้างหลัง อ่า เอาภาพที่หนึ่งก่อน ด้านนี้ไม่รู้จัก ภาพที่สอง เอาเดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อน หก เนาะ หก กับแปด เห็นไหม มองมองออกไหม ด้านตรงนี้แปดเนาะ รูปสามเหลี่ยม ด้านตรงนี้หก ถ้าตรงนี้หก ตรงนี้มันจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับตรงนี้ อ่ะ ไอ้ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นหก ตรงนี้ก็กลายเป็นหก เห็นไหม ทีนี้ไอ้ด้านตรงนี้นี่มันเชื่อมกันใช่ไหม อ่า แต่เรารู้ไหม เราไม่รู้ กรณีที่เราไม่รู้ตรงนี้เราจะทำยังไง อ่า พอ พอ มอง มองภาพออกไหม อ่า เดี๋ยวให้มองภาพก่อนนะ แปด ก็คือตรงนี้เนาะ นี่ แปด ตรงนี้ แล้วมันมีมุมฉากใช่ไหม ยึดติดกันกับมุมฉาก มุมประกอบมุมฉาก ตรงข้ามก็คือ หก หก ถ้าเราประกอบกับคืนมันจะมาเชื่อมกับตรงนี้ อ่า มันก็เลยทำให้ด้านนี้ยาว หก เหมือนกัน ด้านนี้เนี่ย เนี่ย เราไม่รู้เนาะ อ่า มันก็คือด้านนี้มันเชื่อมกัน ทีนี้ทำยังไงเราจะรู้ ทีนี้ บทที่แล้วที่เราเรียนมาเรื่องที่แล้วก็ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า มีความสัมพันธ์ก็คือ พีทาโกรัส พีทาโกรัสก็คืออะไร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง อ่า ซึ่ง อันนี้แปดอันนี้หกสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือ x x ก็คือ c ใช่ไหม ก็จะได้เป็น c c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็น x ยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือหกกับแปด ก็จะได้หกยกกำลังสองบวกแปดยกกำลังสอง หกยกกำลังสอง หก หก สามสิบหก บวกกับ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกสามสิบหกเป็น หนึ่งร้อย อ่านั่นแสดงว่า x ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยถ้า x เดียวล่ะ x เดียวอะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยก็มีสิบใช่ไหม อ่าแสดงว่าไอ้ x นี่ก็คือสิบ แสดงว่าด้านตรงนี้ยาวสิบตรงนี้ก็ยาวสิบ ตรงนี้ก็สิบตรงนี้ก็สิบเพราะว่ามันเท่ากันใช่ไหมล่ะถ้าเราประกอบคืนไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ด้านนี้มันจะติดกัน อ่า ต่อไป เราก็มาดู วิธีทำเราก็ใส่สูตรเข้าไปเลยพื้นที่ผิวของปริซึมเท่ากับสอง คูณพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ด้านข้างทั้งหมดอ่า ก็จะได้เป็นสองคูณอ่าเดี๋ยวคุณครูใส่วงเล็บตรงนี้นะ สองคูณพื้นที่ฐานพื้นที่ฐานเป็นรูป สามเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ยจะดูรูปนี้รูปนี้รูปนี้ก็ได้รูปเดียวกันเนาะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีสูตรอยู่ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณ สูง อ่า เห็นไหมอันนี้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บวกด้วยพื้นที่ด้านข้างทั้งหมด พื้นที่ด้านข้างทั้งหมดมีวิธีการหาจะหาทีละรูปหรือจะหารวมก็ได้ ในกรณีนี้คุณครูจะหารวมหารวมยังไง อ่ามองตรงนี้นะเนี่ย คุณครูจะใช้ปากกาแดงในการเขียน อ่ะเรา นี่นะเราเรามองภาพนี้เนี่ย เห็นไหมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะกว้างสิบสองยาวก็คือหกบวกสิบบวกแปด สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คืออะไร กว้าง คูณ ยาวอ่ามันก็คือทั้งสามภาพนี้รวมกันเลยนะ ก็จะได้เป็น สอง คูณเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานของรูปสามเหลี่ยมก็คือหก คูณความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือแปด บวกด้วย ตรงกว้างคูณยาวก็รูปด้านข้างทั้งหมดเนาะกว้างสิบสอง ยาวหกบวกสิบบวกแปด ได้เท่าใดล่ะ หกบวกสิบเป็น สิบหก สิบหกบวกแปดเป็น ยี่สิบสี่ ต่อไป ก็จะเท่ากับ ตัดทอนได้ก็ตัดก็ได้นะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหกอย่างเงี้ย มันตัดทอนได้ใช่ไหม อ่าแล้วก็ตัดไปก่อนเลย ต่อไปสาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหกนี่สามคูณสองตรงนี้นะได้หก คูณแปดอ่า บวกกับ สิบสองคูณยี่สิบสี่ สิบสองคูณยี่สิบสี่ก็จะได้เป็น สองร้อยแปดสิบแปด ต่อไปหกคูณแปด หก แปด สี่สิบ แปด บวกกับสองร้อยแปดสิบแปด อ่าจะได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก อ่าหน่วยก็จะเป็น เราหาพื้นที่ผิวเนาะพื้นที่ก็จะมีหน่วยเป็น ตารางก็จะตอบตอบเป็นตาราง อันนี้นี่เขาไม่ได้บอกหน่วยมาว่ามันเป็นเซนติเมตรหรือเมตรหรืออะไรให้เราตอบว่า ตารางหน่วยกรณีที่เขาไม่เขียนหน่วยนะถ้าเขาเขียนหน่วยมาเป็นเซนติเมตรเราก็ตอบว่า ตารางเซนติเมตรถ้าตอบว่า มีหน่วยเป็นเมตรก็ตอบว่าตารางเมตร มาถึงตรงนี้เราก็ตอบตอบเป็นเลขไทยให้สวยงามนะขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ตอบ สามร้อยสามสิบหก ตารางเมตร ถ้าพวกเราสังเกตนะครับ ในในในเรื่องแรกที่คุณครูสอนก็จะเป็นเรื่องของ กลนที่สองเนาะหรือว่ารากที่สอง ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานให้เรามาเรียน เรื่องต่อมาก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัส พอจบพีทาโกรัสปุ๊บอ่าคุณครูก็จะมาเรียน มาสอนเรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตรนะเห็นไหม พื้นที่ผิวและปริมาตรสิ่งที่เราจะใช้ควบคู่มันก็คือพีทาโกรัส มันจะเป็นเรื่องที่เราเรียนต่อเนื่องกันเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจพวกเราก็รีรีกลับไปดูนะครับในวิดีโอนี้ หรือไม่ก็ทักมาถามนะ สำหรับภาคที่สองนี้ ก็จะมีแบบฝึกหัดที่พวกเราจำนวนสี่ข้อนะ ข้อนี้มันก็จะคล้ายๆกันกับข้อนี้เลย มันต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่มองคนละมองคนละมุมเนาะนะ วาดภาพมาคนละมุม ต่อไปข้อนี้ก็เหมือนกันฐานสามเหลี่ยมทั้งหมดนะปริซึมฐานสามเหลี่ยม กรณีนี้ อ่าอันนี้มันคือความสูงตรงนี้นะครับสามเซนติเมตรนะ มันคือความสูงของตรงนี้ ถามว่าเรารู้ตรงนี้แล้วสามเซนติเมตรเรารู้ตรงนี้ไหม อ่า ตรงนี้มันแบ่งครึ่งใช่ไหม มันก็จะประกอบไปด้วยฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สอง ถามว่าถ้าเรารู้ขนาดนี้แล้ว เออ เราจะหาด้านนี้ได้ไหม อ่า ถ้าเราทำภาพคลี่ออกมา เราจะ เราจะต้องการด้านนี้ถูกต้องไหมครับ อ่า ก็จะใช้พีทาโกรัส ข้อนี้ใช้ไหม ข้อนี้ก็ใช้นะ ด้านนี้ก็ไม่รู้ ต่อไปภาพนี้ล่ะ ใช้ไหม โอ้ เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ข้อสามกับข้อสองเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่เพียงตัวเลขเท่านั้นเอง อ่า ต่อมาดูข้อนี้ อ่า ข้อนี้ก็ใช้พีทาโกรัสเหมือนกันเนาะ อ่า มุมนี้เป็นมุมฉากนะ ด้านนี้ก็ไม่รู้ ถ้าเราทำภาพคลี่ออกมา อ่า ในลักษณะนี้ เราก็จะรู้เลยว่า เออ เราต้องการหาด้านที่เราไม่รู้ โอเคนะครับ ทั้งหมดมีอยู่สี่ข้อนะ